เผื่อมันลงฝั่งข้างบนเราลงข้างล่าง
ตรงไหนนะ
ลงแบบกึ่งกลาง
ตรงไหนครับตรงไหนนี่
โอเคไปมีสองฝั่งเลย
ไม่มีเลย
โอ้โห ระวังฝั่งเรามานะรีฟาร์มคุณน็อตรีฟาร์มตรงนั้นเสร็จแล้วก็ดันไปนู่นต่อเลยแล้วก็ดันขึ้นไอ้ขาวๆข้างบนต่อเลยเอ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ขาวไอ้เล็กแท่นโล่งๆข้างบนต่อเลย
ถนน
มันน่าจะเข้าถ้ำมั้ง
โอ้บนเขาปีนเต็มเลย บนเขาปีนยับๆเลยนะไหม
ไปแล้ว
จุบคนนะ
บนเขาปีนยับๆ
ตรงมาร์กอะ
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้เชี่ยยิงมันปาระเบิดใส่ผมตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ สองตัวนะนั่นแหละ
อุ้ยชิบหายแล้ว มึงอย่านะบาคุโก
บอล
นี่บาคุโกมานี่แล้วบาคุโกมานี่แล้ว
อย่าเด้ออย่าเด้อ อุ้ยกล่องทองว่ะ
กำลังเปิดกล่องทองอยู่
สักหน่อยแล้วกัน
บาคุโก
ไว้นึงผมเปิดกล่องไปนะ รัด ลุก จบกล่องเจ้าหน่อย เก็บเลยให้หมดเอาเลยน่าจะไม่ทันหรอก
โอ้ย โอเค
ไอ้คนนั้นตัวกบข้างล่าง
มันบินไปรวมกันแล้วนะระวังด้วย เนี่ยตรงเนี้ย
ค่อยๆเล่น
นะครับผม
เฮ้ยบินมาบินมา
ขบวนเนี่ยผมสแปมผมสแปมไม่ได้ผมต้องประชิดอ่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ
ก็แตก
ฟิวล่างลงมาข้างล่างดิ
ผมมากอแตกแป๊บนึง
โอ้ยมีดำ
เอาไงเปิดกล่องไหม
มันอยู่ข้างล่างผมอะ
เอ้ามีคนอยู่ข้างล่างผม
หายแล้ว
ก็แตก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 
เดี๋ยวมาก่อน
โอ้ผมโดนกระทืบ
ก็แตกก็แตก
โอ้ผมโดน
โอ้ ลุมมันเลยลุมมันเลย
ไม่ไหววะถอด
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โดนผมไม่โอ้
ก็แตก
หายผมเสียผมวิ่งได้ จะเดือดแท้ฝั่งนู้น น็อตวางไหม เอาเลย
ก็แตกก็แตก
คุณน็อตกินถังลมคุณน็อต
นี่ หิวใหญ่หิวใหญ่ รวม
คุณน็อตกินถังลมหรือว่าถังอะไรเนี่ยโอ้ถังใหญ่เลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัวผมตีผู้ดาวอยู่ ก็แตกก็แตกสองก็แตกหลายตัวจังเลยตอนเนี้ย
ไปนึงแต่วันนี้ พี่รอก่อนพี่ไปนึงผมปั๊มถังนี่อยู่
ดาวดาวดาว
เอาดิใส่ต่อดิ
เฮ้ย โอเคน้องหนึ่ง
ใส่ต่อจะยกดู
ตามแม่งเลยไม่ต้องฟีนิกแล้วอุ้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อายุ
ก็แตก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 
ดาวดาวบาคุโกดาว
ดาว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 
ดาวเหรอ
ดาวสองเลย
บาคุโกตกบาคุโกตก
ขอซ้ำก่อนเอาเกาะ
ซ้ำมาก่อนเลย
ฟินิช
มึงไปไหน
มีใครเจ้า ถังรวมถังอะไรไหมผมจะกิน
ปั๊มแค่เลือดพอแล้ว
โอ้ตบตบตบ พี่ตบตบ ไอเราจะหนีซะหน่อย
โดนกี่มา
ปั๊มเลือดเดี๋ยวรอก่อนไอ้คนนั้นตบตบ
เ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็แตกก็แตก พี่โดน
โอ้คุณน้าผมโดนโอ้ย
เดี๋ยวปั๊มกอใหญ่ให้
อ่ะ
ปั๊มกอใหญ่ให้
จะปั๊มใช่ไหมปั๊มยังปั๊มยัง
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
ดาวโทโรกิดาว ตัวดาว ใครแม่งยิงสแปมอยู่ มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
พี่กรอบผมหมดแล้วโอ้พี่ผมโดนไล่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมขอปั๊มถังก่อน รอก่อน
โดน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 
กำลังปั๊มถังอยู่
คอมโบอีกขี้คอมโบสามอ่ะ ล่วงอ่ะนัดเดียวมีล่วงอ่ะ
ไปเลย
ผมยุบไปแล้ว
ไปไหนป๊อปปี้ เป็น เฮียตาคอมโบติดแม่งชุดเดียวอ่ะดับเลย
ออกเกมไปหนึ่ง อยู่ไหนอีก
โอ้ย
อยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน
คุณน็อตถอยมาผมจะปั๊มถังรวมตามมา
โอ้ยโดนแล้ว
เอาบนบนบน
วนเลยวนไหน
บนมา
ผมปีนขึ้นไปแล้วนี่
ล่วงแล้วปาคุโกล่วง
เฮ้ยมันผม
มันฟินิชยัง
ชาร์จผมมันชาร์จผม
ตรงนี้ตรงนี้
กำลังไป
อุ้ยตรงผมสองตัว
ไม่รอดแล้ว เลย
ได้เหรียญไหมได้เหรียญไหมเนี่ยเอาเหรียญมาก่อนดิเออ
อะไรวะ
<laughs> ผ่านไปเลย
โอ้เจ็บ
วิวผมจะปั๊มถังรวมยังไง
ฮะ
พี่วิวโอ้ผมก็จะปั๊มถังรวมไม่ได้ปั๊มแล้ววันนี้
ไปหาที่หลบดีๆก่อน
เฮือวงแดกแตก
ไอตัวหนึ่งอ่ะมันแคมป์ฟรีอ่ะ
มีอติแล้วอ่ะ ผมอยู่หลังอ่ะหลังรถ <laughs> โอ้น่าจะไกลเลยแหละ
เอาวะ
ชุบเลยคุณรถมันกำลังไฟกัน
ไม่ทันแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เดี๋ยว
เอาไงลงตรงน้ำไหมตรงน้ำไหมตรงน้ำมันบ้างตรงนั้น
ไหน เอาดิ เอาดิ
เกมนี้ผมว่าลงมันมีคนลงน้ำแน่ มันจะลงเนี่ย
จะลงข้างบนนี่เหรอก็ได้มา เดี๋ยวนะไอ้ตรงข้างบนนี่ไอ้ตรงไหนว่ามันมีกล่องไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีกล่อง
ลงนี่เลย
บนหลังคาก่อนนะ
เฮ้ยคุณเอาลงข้างนะเดี๋ยวผมลงข้างให้
สวย
เดี๋ยวพี่ เฮ้ยเสร็จแล้วเราวิ่งไปตรงไอ้คอมเพรสโซนนะไอ้คอมเพรสโซนอะไปหาชุบคนด้วย
อือฮึ ว้า
ยืนบนกล่องพอดี
กล่องโคตรเยอะ
อัปเดตใหม่วะ
ฮะ
อัปเดตใหม่แล้วทำไมมันมีกล่องจะแปลกๆอ่ะตอนนั้นเราลงแบบมันก็จะมีแค่3กล่อง4กล่องเอง หรือว่ามันหมดแรงวะ
นั่นน่าจะ
มันไวเอ้ยเอ้ยมี
เดี๋ยวแป๊บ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 
มึงอะไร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 กอแตกกูไม่ให้เปิดกล่องไอ้สัส
สแปมไปก่อนนะ สแปมไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมเรียกผม
มาแล้วมาแล้ว
จับลมไปเลย
มันจะเปิดกล่องทองอะกูไม่ให้มึงเปิด
มีใครจะเข้าไหมผมมีถังอันนี้นะ
เอาสีแดงเอ้ยสีฟ้าไปสีฟ้าดู
อุ้ยเจ็บแล้วอุ้ยโคตรเยอะ มาแล้ว
มีใครจะใส่ไหมโดดใส่เลย ผมมีถังสีฟ้ารวม
อุ้ย ออกข้างนอก เปิดบูธไป เตะหนึ่งดอก โดน
คุณน้องถอยคุณน้อง
โดนก็แตกก็แตก
ถอยได้ไหมผมกำลังปั๊มถังให้อยู่ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ชิบหายแล้วตีกูดาว
สวย คุณน้องรอดไหม
ไอ้บาคุโกเจ็บแล้วนะ
เอาอยู่
ไม่มีถังเลือดว่ะคุณน็อต
เอ้าไปไหนแล้ววะ ไปไหนใจไม่สาวน้อย
ไปแล้วน้อง
อีกหนึ่งคอมโบ
อ้าวคุณน็อตนิ่งเดี๋ยวเป็นไรทำอะไรอยู่ พี่วิวมีคนไปหาพี่ตัวหนึ่ง
วู้
แอบอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับก่อนกลับไปนึง กำลังไปกำลังไป
มันอยู่นอกวงตรง
เตะ
ตายเปล่าตายเปล่า
เตะอีกหนึ่งดอก
เจ็บเจ็บ
ก็แตกก็แตก
ล้มมา
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม นึกถึกยังวะ
เด
เฮ้ยโดนไป3 นัดแล้วนะ
ถึก ล้มแล้ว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 ระวัง
โดน
สแปม
โดนอีกหนึ่ง
พยายาม
โดนอีกหนึ่ง
สแปมมันอยู่ไกล มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมึงอึดจังวะ
คุณน้องมันหาย
สวย เอาไปหนึ่งแล้ว
ล้มไหม
หายพี่หายพี่ไอตัวไฟหายไอตัวไฟหายหาหน่อยหาหน่อย
เออวันนี้มันนี้ผมเห็นมันวิ่งหนี
มันวิ่งหนีฮะมันวิ่งหนีได้ไงมันล้มเมื่อกี้
อ๋อตัวไฟตัวนี้เห็นละ
น็อตระวังคุณน็อตระวังโดนไฟใส่นะ
อิ่ม
สับคอมัน
ถ้า finish บนก็ไม่น่าดู
เอ้าจุบไปขึ้น
โอ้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 ขบวน
บาคุโกข้างบน
<laughs>
กอดแจกเลยเว้ย
เฮ้ยผมมียาเกาะเอาเร็วเลยเลย
เอาเลยใส่เลยไหม
เดี๋ยวป้องให้ใส่เลย
มาคุณน็อตไหม
มาเลย
เห็นแล้ว
ไป
มันอยู่ไหน
มานี่มานี่มานี่แล้ว
เดินหาอยู่ไปนะ
อยู่ผม
เตะอีกทีนึง
แต่อีกทีหนึ่ง
เตะอีกทีนึงอีกทีนึงนี่
ไม่ทัน คิดจะวิ่งเร็วกว่าตัวนี้เหรอวะ ไปไหน
มึงอยากมาหมูเปล่า
อุ้ยไม่ติด
โอ้โห
<laughs> ตีกูดาว วู้ ตายแล้ว
ไล่ได้พี่ได้
น็อกน็อกน็อก
ผมกำลังไล่อยู่
ตาแม่ง
เอาดิเปิด airdrop เปิด
หนีไปไหน
airdrop เปิด airdrop
ยำ
ช่วยช่วยช่วยเปิด airdrop มาเก็บมาเก็บ
ได้ผมมาแล้ว
คิดจะหนีท่านผู้นี้พ้นหรือ
น็อตเสียงใครมาวะ
ไม่รู้รีบไปเลย
ไอ้กองไปก็ไปกอง
ไม่เห็นเจอการ์ดของผมเลยวะ
เจอคนไม่เกิดแล้วหนึ่ง
เสียงมันไฟกัน
นี่ ไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
มันวิ่ง เข้าไปทางนู้น ใส่เหรอ
ใส่ไหมนะผมพร้
ใส่เด็กมันเหลือตัวเดียว
เดี๋ยว
อมอยู่เนี่ย
เดกูอ่ะ
กำลัง
เฮ้ย
หาที่เผื่อมันจะหาเหรียญไปช่วยเพื่อน
เอ๊ะได้ยินเสียง
หาจี้
มาแล้วข้างบนข้างบนบน
โดนเหรอ ผมไม่มีบล็อกวิ่งว่ะแต่เอาแต่ว่าเอาคิวไปก่อน
ลวง
ปังแม่งเลย
มาแล้วมาแล้วตัวผม โดนโดนโดน ก็แตกก็แตก
ปีด
สแปมอยู่
อุ้ยอุ้ย
เอาดิมึง
หนีไปไหนหนีไปไหนเอามัน <laughs> มาแล้ว ก็แตก กูไม่โคตรไวเลยโอ้ ระวังนะซี่ใหม่มา
มันเจ็บแล้วนะไล่มันไหมไม่ต้องให้มันนี่
ไล่ ผมไล่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาต้ามันไปแล้ว
ระวังตีข้างหลังมานะ
ล้ม
ข้างหลังมาข้างหลังมา
เดี๋ยวดาว มีโดเรีย20
อีโซกิ
เห็นไหม
มาฟิวผมตายหมดแล้ว เอาเลยใครจะเอาอะไรก็เอา
โอ้ นี่แหละมันตีกันอยู่ตรงกลางอะ
เอาไงเราเหลือ3ทีมนะ
ใช่
เอาไงเราจะให้เขาเปิดก่อนไหม ผมมีอ่ะแบ่งกันหน่อยฟิวคนน้องเขาเอาไปอันนี้เผื่อไว้ถ้าเผื่อตอนนั้น
มา เออคุณเอาไปผมมี อยู่ขวดหนึ่งอะ
ถ้าเผื่อตอนนั้นใครออกไปอ่ะ
อ๋อโอเคมา
ถ้าเผื่อตอนนั้นใครออกไปก็
เดี๋ยวผมจะได้ออกบ่อยอะ <laughs> ตัวผมได้ออกบ่อยอยู่แล้ว
ใครตอนนั้นใครออกไปก็ไปชุบก็ไปนี่เพื่อน
รอ
มันตีกันอยู่ตรงกลางอะ เปิดรองเท้าแล้วนะไป
ล้ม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 
กำลัง
ล้ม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 
ก็แตกก็แตก
ก็แตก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 ดาว
โดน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  โดน แป๊บหนึ่งผมตัวผมตีกูดาวอยู่
ปีโดนดาว
<laughs>
จบเกม เอ้ายังมีตัวนึงยังมีตัวนึง
โดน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 
ไหวแล้ว
บวกเลยเดี๋ยวกินยาให้
มันเป็นวัยรุ่นฟอนไนท์วะ
อีดาหลังอีดาหลัง
โอ้โดน
ดูไปอีกนิดเดียว
กินพี่
กินแล้วกินแล้ว
กินยังผมจะเดี้ยงแล้ว
ก็แตก น็อกตัวหนึ่งอ่ะ ยับ
จบเกม เอาจบดิ
ยับ เอายัง
เอ้า
โกงเลย
อีก เอ้าเหลือใครอีกอ่ะ
เอา
ฟีดได้เรื่อยๆเลยฟีด damage โคตรแรง
เอ้า เหลืออีกตีนึง
นี่ที่หนึ่งว่ะ
ไอตัวหนึ่งมันนอนอยู่หรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะผมก็ตีตอนนั้นเราตีกันออกจำใช่เหรอ
เหลือตัวเดียว
เออเหลือตัวเดียว
มียาอะไรไหมพร้อม
อะไรวะ
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
เอ้า
เว้ยเอาอ๋อน่าจะ
อ๋อ
ตายนอกวง
น็อกวง
มันดาวนอกวงหมดแล้ว
ตัวไหนอ๋อบักกันนี่
อ๋อ
โอ้โห
ไอตัวที่ผมเตะไปนี่หว่าก็ว่าอยู่มันหายไปไหน
ก็ว่าอยู่ ว่าฟิวเตะใครไปวะไม่อยู่ลอยข้ามหน้าจอไป
เย่ โทร กิ
自己紹介するか。違うんじゃねえか。
แอคแป๊บหนึ่ง
อย่างทะเลเป็นแม่งเตะโคตรมันเลยอะเตะงัดเตะงัดอะ
คุณน้อยเก็บได้กี่คิวเมื่อกี้ เก็บได้กี่คิวเมื่อกี้
ผมเก็บ KO ไป3อะ
เด็ด
อยู่ตรงไหนวะ